สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราพูดถึงเรื่องของวิธีการเก็บของอัพตัวละครกันไปแล้วนะครับผมซึ่งในการอัพตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมเราต้องใช้เป็นเรื่องของของที่เก็บจากบอสนะครับผมแล้วก็ของที่เก็บจากศัตรูแล้วก็ของที่เก็บจากข้างทางนะครับผมตามที่ในคลิปที่แล้วที่ได้พูดไปแล้วเลยนะครับผมก็เพราะฉะนั้นนะครับผมในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดในเรื่องของการฟาร์มของอัพตัวละครจากบอสกันนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บอสของอัพตัวละครเนี่ยนะครับผมก็จะ drop เป็นผลึกธาตุของบอสนั้นๆนะครับผมซึ่งบอสบางตัวเนี่ยที่มีอยู่2ธาตุในตัวเดียวนะครับผมก็จะ drop ผลึกธาตุของทั้ง2ธาตุเลยนะครับผม แล้วของอีกอย่างที่จะ drop ออกมานะครับผมก็จะเป็นของเลื่อนขั้นตัวละครนะครับผมซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมก็จะ drop เป็นของเลื่อนขั้นตัวละครที่แตกต่างกันนะครับผมแล้วเมื่อเราตีบอสเสร็จเนี่ยนะครับผมก็จะ drop เป็น artifact ให้เราด้วยนะครับผมซึ่งเรื่องของ artifact เนี่ยนะครับผมก็คือมันมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บไว้คลิปอื่นจะดีกว่านะครับผม เรามาเริ่มกันที่บอสใน Mondstadt กันก่อนนะครับผมบอสตัวแรกเนี่ยก็จะอยู่บนสุดเลยนะครับผมก็จะเป็นบอส Anemo Hypostasis นะครับผมหรือว่าบอสลูกบาศก์ลมนั่นเองนะครับผมซึ่งบอสที่เป็นประเภทลูกบาศก์แบบนี้นะครับผมก็จะมีอยู่หลายธาตุมากเลยนะครับผมซึ่งก็จะมีเป็นธาตุลมธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินนะครับผมซึ่งที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นลูกบาศก์ธาตุลมนะครับผมซึ่งของที่ drop จากบอสนี้เนี่ยก็จะเป็น Hurricane Seed นะครับผมซึ่ง Hurricane Seed เนี่ยก็จะใช้ในการอัพ Jean/Sucrose แล้วก็ Venti นะครับผมวิธีการตีบอสนี้นะครับผมก็คือเราสามารถใช้ตีได้ทุกธาตุเลยนะครับผมยกเว้นธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำบางตัวที่มันตีไม่ได้แรงมากนะครับผมก็จะติดธาตุน้ำได้ยากนะครับผมซึ่งก็ธาตุอื่นๆที่นอกเหนือจาก2ธาตุนี้นะครับผมก็สามารถทำ combo ได้ตามปกติเลยนะครับผม บอสลูกบาศก์ลมเนี่ยนะครับผมวิธีการตีเนี่ยก็คือเราจะต้องตีตอนที่เม็ดตรงกลางมันลอยอยู่เฉยๆเท่านั้นนะครับผมซึ่งระหว่างที่มันไล่ skill อยู่หรือว่ามีเม็ดใหญ่ๆออกมากันมันเนี่ยนะครับผมเราก็ไม่สามารถจะตีมันได้นะครับผม แล้วพอตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมบอสเนี่ยก็จะสามารถเสกเป็นพายุนะครับผมแล้วก็จะเสกเป็นทางลมให้เราบินขึ้นไปเก็บนะครับผมก็คือถ้าเราเก็บพายุไม่หมดเนี่ยนะครับผมบอสเนี่ยมันก็จะดูดพายุมาฮิวเลือดตัวเองแล้วก็กลับมาตีเราใหม่นะครับผม แต่ถ้าเราเก็บหมดเนี่ยนะครับผมบอสมันก็จะ stun แล้วเราก็สามารถฆ่าบอสได้เลยนะครับผม บอสตัวต่อมาก็จะเป็น Cyro Resgivine หรือว่าบอสต้นไม้น้ำแข็งนะครับผมซึ่งบอสที่เป็นต้นไม้แบบนี้นะครับผมก็จะมีเป็นบอสต้นไม้ไฟด้วยนะครับผม ซึ่งบอส Cyro Resgivine นะครับผมก็จะ drop เป็น Hoarfrost Core นะครับผมที่จะใช้ในการอัพ Kaeya/Diona Rosaria Chongyun ฉีฉีแล้วก็การยูนะครับผมซึ่งบอสต้นไม้น้ำแข็งเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นบอสที่ตีง่ายที่สุดในเกมเลยนะครับผมด้วยความที่บอสมันอยู่กับที่ใช่ไหมแล้วก็ธาตุส่วนใหญ่นะครับผมก็ตีธาตุน้ำแข็งได้อยู่แล้วเนี่ยยกเว้นธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุน้ำบางตัวนะครับผมก็คือวิธีการตีเนี่ยนะครับผม ก็คือเราต้องตีตรงที่เป็นจุดแกนของมันครับผมแล้วก็พอเราตีจุดแกนของมันจนแตกแล้วเนี่ยบอสมันก็จะล้มลงแล้วเราก็สามารถตีได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมแต่หลังจากที่มันลุกขึ้นมาแล้วนะครับผมแกนของมันเนี่ยก็จะสลับไปอยู่ตรงหัวมันแทนนะครับผมแล้วถ้าเราตีแกนไม่ได้อีกรอบเนี่ยมันก็จะล้มลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายได้เลยนะครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นบอส Electro Hypostasis นะครับผมหรือว่าบอสลูกบาศก์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น Lightning Prism นะครับผมที่ใช้ในการอัพเปิดตู Fischl Keqing Lisa แล้วก็ Razor นะครับผมซึ่งบอสตัวนี้แหละก็จะตีเข้าได้ทุกธาตุเลยนะครับผมยกเว้นธาตุไฟฟ้ากับธาตุน้ำนะครับผมก็คือธาตุน้ำเนี่ยจริงๆก็ใช้ตีได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราพลาดโดนบอสตีเนี่ยเราก็จะโดนช็อตไปอีกยาวเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่น step แบบว่าสลับมาเล่นตัวอื่นนะครับผมมาโดนตีแทนเนี่ยก็อาจจะพอได้นะครับผมแล้วก็การตีบอสนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกับบอสลูกบาศก์ลมเลยนะครับผมก็คือเราสามารถตีได้เฉพาะตอนที่มันกลายเป็นเม็ดเล็กๆเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในตอนสุดท้ายของบอสนี้นะครับผมก็จะมีเม็ดพลังงานมาให้เราตี3เม็ดนะครับผมแล้วก็ตีให้หมด3เม็ดเพื่อที่ไม่ให้มันเกิดใหม่ได้นะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Cryo Hypostasis หรือว่าบอสลูกบาศก์น้ำแข็งนะครับผมซึ่งก่อนที่จะเริ่มตีบอสนี้ได้เนี่ยนะครับผมเราต้องทำ quest ที่ให้เราไปทำลายเศษน้ำแข็ง3อันนะครับผมซึ่ง quest นี้เนี่ยนะครับผมก็จะปลดล็อกเป็น dungeon artifact ที่อยู่บนภูเขา แล้วก็บอสน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมก็ถึงจะเปิดให้เราเข้าไปตีได้นะครับผมซึ่งบอสน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมก็จะ drop เป็น Crystalline Bloom ที่ใช้ในการอัพเอลอยยูล่านะครับผมซึ่งธาตุที่ตีบอสนี้ได้ดีเลยเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟธาตุหินแล้วก็ธาตุไฟฟ้านะครับผมธาตุน้ำแข็งเนี่ยยังไงก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วด้วยความที่บอสเนี่ยมันค่อนข้างเร็วมากนะครับผมและถ้าเราเล่นธาตุน้ำเนี่ยยังไงก็เราอาจจะพลาดโดนแช่แข็งได้นะครับผมแล้วก็ธาตุลมเนี่ยสามารถก็ตีได้ช้าด้วยนะครับผมวิธีการตีบอสนี้ก็จะเหมือนกับลูกบาศก์อื่นๆเลยนะครับผมแต่ว่าบอสนี้เนี่ยตรงรอบๆมันนะครับผมจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแท่นที่เป็นไฟอยู่นะครับผมก็คือถ้าเรายืนในพื้นที่ของมันเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีหลอดหนาวขึ้นมาตรง HP เรานะครับผมก็คือเราต้องไปยืนอยู่ตรงข้างๆเตาผิงนี้เรื่อยๆนะครับผมก็คือทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการตีบอสไปเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราตีมันเนี่ยจนมันใกล้ตายได้นะครับผมมันก็จะกลายเป็นลูกบาศก์แข็งๆนะครับผมแล้วก็ไปเป็นดอกสีฟ้าออกมานะครับผมซึ่งวิธีการตีมันนะครับผมก็คือให้เราเล็งระหว่างดอกสีฟ้ากับตัวมันให้ตรงนะครับผมแล้วก็ใช้ ท่าในการชาร์จตีหรือว่าคลิกเมาส์ค้างนะครับผมในการตีไอ้ดอกฟ้าๆเนี่ยมันก็จะกลิ้งไปโดนบอสแล้วก็เกราะมันก็จะแตกนะครับผม แต่ว่ามันก็จะไม่ตายในทันทีนะครับผมมันก็จะฟื้นมาอีกสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วก็ต้องรีบตีให้มันเสร็จนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นบอสที่ตีค่อนข้างยากนะครับผมแล้วค่อนข้างเรื่องมากเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีพวกแบบว่าตัวโล่หรือว่าตัว support อะไรอย่างงี้นะครับผมเผื่อกันทีมเราตายด้วยแล้วกัน ต่อมาจะเป็นบอสในเมืองลี่เย่นนะครับผมบอสตัวแรกในเมืองลี่เย่นเลยเนี่ยก็จะเป็นบอสโอเชียนิกนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยก็จะ drop เป็น Cleansing Heart ที่จะใช้ในการอัพบาบาร่าโมนาชายแล้วก็สิงขิวนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมมันก็ด้วยความที่มันเป็นธาตุน้ำเนี่ยนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถเอาธาตุอื่นตีเข้าได้ง่ายมากเลยนะครับผมก็คือตีเข้าได้ทุกธาตุเลยนะครับผมยกเว้นธาตุน้ำนั่นแหละก็คือซึ่งบอสนี้นะครับผมเมื่อเรากดให้มันขึ้นมานะครับผมตัวบอสเนี่ยมันก็จะบินอยู่บนหัวเรานะครับผมวิธีการที่บอสเนี่ยมันจะตีเรานะครับผมก็คือมันจะเสกร่างปลอมที่เป็นสัตว์ต่างๆออกมานะครับผมซึ่งสัตว์ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือถ้าเรามีธาตุน้ำแข็งอยู่ในทีมเราเนี่ยเราก็สามารถใช้ธาตุน้ำแข็งเนี่ยแช่แข็งแล้วก็ใช้ธาตุไฟหรือว่าธาตุไฟฟ้าตีร่างปลอมนั้นซ้ำได้นะครับผม แต่ว่าร่างปลอมพวกนี้นะครับผมมันจะมีบางตัวที่สามารถทุ่มตัวเองลงพื้นหรือว่าระเบิดตัวเองได้นะครับผมซึ่งระเบิดที่ว่าเนี่ยมันแรงมากเลยนะครับผมแล้ววงระเบิดเนี่ยมันกว้างมากๆด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องมีตัวโล่หรือว่าตัวฮิวไว้สักตัวนะครับผมแต่ว่าคือแรงระเบิดของมันเนี่ยนะครับผมมันระเบิดแค่ประมาณรอบ2รอบเท่านั้นแหละครับผมก็คือทำให้เราเนี่ยอาจจะใช้ step ในการกด ulti เนี่ยแล้วก็กด ulti พอดีกับตอนที่มันระเบิดพอดีเนี่ยทำให้เราหลบ damage ได้นะครับผมหรือว่าถ้าเรามีตัวที่แบบเลือดอยู่ประมาณ 10,000 ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมก็สามารถรอดจากการระเบิดได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Pyro Resgivine หรือว่าบอสต้นไม้ไฟนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยนะครับผมก็จะ drop เป็น Everflame Seed นะครับผมที่จะใช้ในการอัพแอมเบอร์ดีลูคีเสียงหลิงเบนเน็ตแล้วก็ซินหยาดนะครับผมก็คือบอสนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับบอสต้นไม้น้ำแข็งเลยนะครับผมก็คือเราต้องตีตรงแกนมันเพื่อให้ต้นไม้มันล้มลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องธาตุเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมธาตุที่เราควรเอาไปเล่นนะครับผมก็คือควรจะเป็นธาตุที่ตีธาตุไฟได้ง่ายๆอย่างเช่นธาตุน้ำน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้านะครับผม แล้วเราก็สามารถตีต้นไม้ไฟได้เหมือนกับต้นไม้น้ำแข็งที่เราเคยตีเลยนะครับผมก็คือตีตรงโคนต้นมันก่อนนะครับผมให้ต้นมันล้มลงมาเนี่ยแล้วเราก็ตีมันจนมันเจ็บสักพอสมควรเลยนะครับผมแล้วมันก็จะลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็สลับไปตีตรงโคนตรงแกนของมันตรงหัวของมันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตีสลับไปมาอย่างนี้เรื่อยๆจนมันจะตายได้เลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Geo Hypostasis หรือว่าบอสลูกบาศก์หินนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยก็จะ drop เป็น Basalt Pillar ที่จะใช้ในการอัพโนเอลอัลเบโดหนิงกวงแล้วก็จงลีนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยก็จะอยู่บนเกาะกูยูน Stone Forest นะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบอสลูกบาศก์ที่ตียากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่บอสนี้เนี่ยถึงมันจะเป็นธาตุหินนะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถเอาธาตุอะไรไปตีก็ได้นะครับผมเอาธาตุหินเข้าไปตีก็ได้นะครับผมแต่ว่าที่บอกว่ามันเรื่องมากเนี่ยนะครับผมก็คือบอสเนี่ยครับผมสามารถเสกเสาหินขึ้นมาได้นะครับผมประมาณ 4-5 เสาเนี่ยแล้วตัวมันก็จะขึ้นไปอยู่บนนั้นนะครับผมวิธีการที่เราจะตีมันได้เนี่ยก็คือเราต้องใช้ตัวธนูยิงขึ้นไปนะครับผมหรือว่าเราเนี่ยก็ต้องใช้ตัวดาบใหญ่หรือว่าระเบิดเนี่ยนะครับผมในการทำลายเสาหินให้มันร่วงลงมานะครับผม แต่ว่าพอเสาหินที่เราตีอยู่ตอนที่มันอยู่บนนั้นเนี่ยมันใกล้แตกปุ๊บเนี่ยมันรู้ว่ามันใกล้แตกปุ๊บใช่ไหมมันก็จะบินหนีไปอยู่เสาอื่นนะครับผมทำให้เราต้องวิ่งไปตีเสาอื่นต่ออีกนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีวิธีแก้อยู่นะครับผมก็คือเราเนี่ยก็อาจจะต้องตีทุกเสาทุกต้นเนี่ยนะครับผมให้แบบเลือดต่ำๆประมาณ 1-2 ทีพังอะไรงี้นะครับผมก็คือวิธีนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับผมว่าเวลาแบบบอสมันบินไปอยู่เสาไหนเนี่ยเราก็ตี2ทีให้มันร่วงลงมานะครับผมแล้วก็ตีมันให้มันตายถึงสักพักเนี่ยแล้วมันก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ย้ายไปเสาอื่นแล้วก็ตีเสาเนี่ยให้ลงมาอีกได้นะครับผมก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เสียเวลานะครับผมแล้วเราก็ต้องเก็บแรงมาในการตีตอนมันจะตายอีกนะครับผมก็คือตอนมันจะตายเนี่ยมันก็จะมีเสาขึ้นมาอีก3เสานะครับผมซึ่ง3เสานี้เนี่ยมันก็จะตีง่ายขึ้นมากว่าเสาที่เราเคยตีไปเมื่อก่อนนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็คือที่เราควรจะมีเลยจริงๆก็คือดาบใหญ่ไม่ก็ระเบิดนะครับผมคือถ้าใครมีระเบิดได้อย่างเช่นคีย์เงี้ยก็ดีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นดาบใหญ่เนี่ยให้เรากดแช่แล้วก็ให้มันหมุนโดนเสาให้มันพังทีละต้นไปเลยก็ได้นะครับผม ต่อมาจะเป็นบอสไพโมจิโอวีแชปนะครับผมซึ่งบอสเนี่ยก็จะ drop เป็นจูเวนาเจนนะครับผมที่ใช้ในการอัพหยานเฟยเสี่ยวแล้วก็หูเตานะครับผมซึ่งบอสเนี่ยแหละเป็นบอสที่ฟาร์มของ DPS ตัวท็อปของเกมอย่างหูเตากับเสี่ยวเลยนะครับผม แล้วก็บอสนี้นะครับผมก็จะเป็นบอสที่ตัวมันเนี่ยมีหลายธาตุมากนะครับผมก็คือในตัวมันเนี่ยจะมีธาตุหินธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวอะไรในการตีมันก็ได้นะครับผมตัวอะไรก็ได้เนี่ยแล้วก็ธาตุอะไรก็ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าวิธีการตีของมันจริงๆเนี่ยก็คือในทีมเราเนี่ยจะต้องมีตัวที่ใช้โล่ได้ตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งตัวที่ใช้โล่ได้เนี่ยจะต้องเป็นตัวที่สามารถกดแล้วก็ใช้โล่ได้เลยนะครับผมก็คือที่บอกว่ากดแล้วใช้โล่ได้เลยเนี่ยเป็นเพราะว่ามันจะมีบางตัวในเกมนะครับผมที่ทำให้เราต้องไปเก็บเม็ดพลังหรือว่าเก็บอะไรต่างๆมาใส่ตัวเราก่อนนะครับผมมันถึงจะกดโล่ได้อย่างเช่นแบบพวก Traveler ธาตุหินซินหยาหรือว่าหนิงกวงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเล่นเป็นตัวอย่างเปตูเดียวหน้าจงหลี่หรือว่ายุนจินนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นยุนจินเนี่ยก็ต้องกดจังหวะโล่ให้มันดีๆนะครับผมด้วยความที่ยุนจินเนี่ยเวลากด E เนี่ยมันต้องเอาหอกขึ้นมาก่อน2ทีนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยกะเวลาผิดแล้วก็โดน damage มันได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีตัวที่ว่ามาเนี่ยก็ใช้ตัวง่ายๆอย่างโนเอลก็ได้นะครับผมก็คือที่บอกว่าต้องใช้โล่เนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวที่ทำ damage ได้เยอะๆเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยแทบจะตีบอสนี้ไม่เข้าเลยนะครับผมแต่ว่าบอสเนี่ยเมื่อผ่านเวลาไปสักพักนึงเนี่ยมันจะพ่นพลังใส่พื้นแล้วก็พื้นมันก็จะระเบิดใส่เรานะครับผมจังหวะที่พื้นระเบิดเนี่ยนะครับผมถ้าเรากดโล่ทันเนี่ย damage มันก็จะสะท้อนเข้าตัวบอสแบบเยอะมากเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ต้องการจังหวะในการกดโล่ให้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ตอนที่มันกำลังจะระเบิดเนี่ยนะครับผมในเกมเนี่ยมันก็จะมีขึ้นเตือนขึ้นมากลางจอเนี่ยอาจจะช่วยให้เรากะจังหวะได้ดีขึ้นนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผม บอสตัวต่อมาก็จะเป็นบอส Rune Serpent นะครับผมบอสนี่เนี่ยก็จะ drop เป็น Runic Fang ที่ใช้ในการออฟยี่หลาดกับคูคิชิโนบุนะครับผม ก่อนที่จะตีบอสตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ปลดล็อกเป็นพื้นที่ของ The Chasm ก่อนนะครับผมเราก็ต้องอัปเกรดโคมไฟของเราเป็นเลเวล2ขึ้นไปด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะใช้โคมไฟของเราเนี่ยในการใช้ skill เพื่อพังหินสีดำๆแบบนี้นะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่ไม่มีธาตุนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะธาตุอะไรไปตีก็ได้นะครับผมแต่ว่าเมื่อตีบอสตัวนี้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับผมตรงพื้นเนี่ยมันจะมีเป็นก้อนหินสีดำๆออกมานะครับผมแล้วก็ซึ่งตรงรอบๆของก้อนหินสีดำๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นหมึกสีดำๆอยู่นะครับผมก็คือถ้าเราไปยืนอยู่บนหมึกเนี่ยมันก็จะดูดพลังงานของโคมไฟเราไปนะครับผมแล้วเราก็จะโดนเสียเลือดด้วยนะครับผมซึ่งบอสเนี่ยนะครับผมมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มันจะมาดูดพลังออกจากหินสีดำๆนี้ไปนะครับผมจนถึงจังหวะนั้นเนี่ยนะครับผมเราต้องกด skill ของโคมไฟเราเนี่ยในการทำลายหินอันนั้นนะครับผมซึ่งในพื้นที่ของบอสนี้ก็ไม่ใช่จะมีแค่หินสีดำนะครับผมมันก็ยังจะมีเป็นหินสีเหลืองอีกนะครับผมซึ่งหินสีเหลืองเนี่ยก็จะใช้ในการเพิ่มพลังงานของโคมไฟเรานั่นเองนะครับผมแล้วพอหลังจากที่เราทำลายหินตอนที่บอสมันดูดพลังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมบอสเนี่ยก็จะล้มลงแล้วก็ตีบอสได้ตามปกติเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นบอสในอินเนซึมะนะครับผมบอสตัวแรกในอินเนซึมะเนี่ยก็จะเป็นบอส Perpetual Mechanical Array นะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จะ drop เป็น Perpetual Heart ที่ใช้ในการอัพโกโร่กับอายากะนะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยนะครับผมวิธีการตีเนี่ยมันก็จะคล้ายกับบอส Rune Serpent เลยนะครับผมก็คือเราเนี่ยใช้ธาตุอะไรตีก็ได้นะครับผมแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย บอสเนี่ยนะครับผมมันก็จะสามารถแยกร่างของตัวเองออกมาได้นะครับผมซึ่งร่างที่มันแยกเนี่ยมันจะมีอยู่ร่างหนึ่งนะครับผมที่มันมีวงกลมสีเหลืองวนรอบๆอยู่นะครับผมก็คือเราเนี่ยต้องตีร่างนั้นนะครับผมให้ร่างนั้นแตกแล้วมันก็จะติด stun กับบอสนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถตีบอสได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Pyro Hypostasis หรือว่าบอสลูกบาศก์ไฟนะครับผมบอสนี่นะครับผมจะ drop เป็น Smoldering Pearl ที่จะใช้ในการอัพโทมากับโยมิยะนะครับผมแต่ว่าบอสตัวนี้จะไม่เหมือนลูกบาศก์ตัวอื่นนิดหนึ่งนะครับผมก็คือตอนเราเริ่มเข้าไปตีมันเนี่ยมันก็จะมีเกราะติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมก็ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเล่นตัวที่เป็นธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้านะครับผมในการละลายเกราะนั้นก่อนเราถึงจะตีเข้าเลือดมันได้นะครับผม ซึ่งตอนที่มันมีเกราะอยู่เนี่ยนะครับผมมันก็จะตีเร็วแล้วก็ตีแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าพอมันเกราะแตกแล้วเนี่ยมันจะเคลื่อนที่แล้วก็ตีได้ช้าลงมากเลยนะครับผมสิ่งต่อมาที่เราต้องทำก็คือเราต้องตีบอสมันเหมือนแบบว่าเป็นบอสลูกบาศก์ปกติเลยนะครับผมแต่ว่าพอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยนะครับผมมันก็จะเสกเป็นเม็ดไฟเล็กๆออกมา 3-4 อันนะครับผมก็คือเม็ดนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุน้ำในการทำลายไฟมันออกไปนะครับผมก็คือถ้าไฟเนี่ยมันเราทำลายไปได้ไม่หมดนะครับผมตรงด้านขวาบนเนี่ยมันก็จะชาร์จพลังงานไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วว่าถ้าเราปล่อยจนมันพลังงานเต็มแล้วเนี่ยนะครับผมเกราะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าถึงเราทำลายเม็ดไฟไปหมดแล้วนะครับผมไอ้หลอดตรงนี้ก็จะเพิ่มอยู่ดีนะครับผมแต่ว่ามันจะเพิ่มไม่เท่าตอนที่เรามีเม็ดไฟเหลืออยู่เยอะๆนั่นเองนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอสมากูเกนคินะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะ drop เป็น Marionette Core นะครับผมได้ใช้ในการอัพคาซึฮะกับซายุนะครับผมบอสตัวนี้นะครับผมในตัวของมันเนี่ยจะมีเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำแข็งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุลมกับธาตุน้ำแข็งเนี่ยตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตรงบอสนี้นะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ทำ quest ที่ทำให้ฝนมันหยุดตกเนี่ยฝนก็จะตกแล้วก็ตัวเราเนี่ยจะติดธาตุน้ำแล้วก็อาจจะโดนมันแช่แข็งได้นะครับผมแต่ว่าในช่วงแรกๆนั่นนะครับผมบอสเนี่ยมันก็จะตีช้าแล้วก็ตีไม่แรงอยู่นะครับผมแต่ว่าพอผ่านไปจนเลือดมันเหลือประมาณสักแบบว่า 75% อะไรอย่างงี้นะครับผมตัวมันเนี่ยก็จะเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตียากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เรื่องของด้วยความที่มันมีทั้งธาตุลมกับธาตุน้ำแข็งแล้วก็ฝนตกด้วยเนี่ยทำให้เราเนี่ยโดนแช่แข็งได้บ่อยมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีตัวโล่หรือว่าตัวฮิวไว้ในทีมเราสักตัวหนึ่งก็ดีนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Hydro Hypostasis หรือว่าบอสลูกบาศก์น้ำนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงชั้นใต้ดินของเกาะวาตาซึมินะครับผมแล้วก็บอสนี้เนี่ยก็จะ drop เป็น Dew of Reputation นะครับผมใช้ในการอัพโคโคมิกับอายาโตะนะครับผม บอสนี้นะครับผมก็คล้ายๆกับบอสน้ำโอเชเนที่เราเคยตีเดลี่เย่เลยนะครับผมก็คือบอสนี้เนี่ยก็จะสามารถเสกร่างปลอมของมันออกมาได้นะครับผมแต่ว่าร่างปลอมของบอสนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการฮิวเลือดให้กับตัวบอสนะครับผมก็คือบอสเนี่ยมันจะเสกร่างปลอมของมันมาใช่ไหมเป็นสลามน้ำนะครับผมแล้วก็สลามเนี่ยมันจะยิงเม็ดฮิวให้บอสนะครับผมก็คือเราเนี่ยจะต้องกันไม่ให้เม็ดฮิวไปถึงบอสให้ได้นะครับผมแล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับผมบอสเนี่ยมันจะเสกสลามมา4ตัวนะครับผมเราเนี่ยก็ต้องฆ่าสลามให้ครบทุกตัวนะครับผมถึงจะฆ่าบอสได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Thunder Manifestation นะครับผมบอสที่เนี่ยก็จะ drop เป็น Storm Beat นะครับผมที่ใช้ในการอัพคูโจซาร่ากับไรเดนโชกุนนะครับผมวิธีการที่เราจะขึ้นมาตีบอสนี้ได้เนี่ยนะครับผมก็คือเราต้องทำ quest ของเกาะเซไลที่ให้เราไปหมุนหินก่อนนะครับผมแล้วมันจะมีหินก้อนหนึ่งนะครับผมอยู่ด้านบนตรงที่เป็นหินลอยฟ้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีทางแยกที่ออกจากหินลอยฟ้าเนี่ยให้เราบินมาที่ที่บอสตัวนี้อยู่ได้นะครับผมก็คือบอสนี้เนี่ยด้วยความไม่เป็นธาตุไฟฟ้าใช่ไหมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยธาตุไฟฟ้าตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำก็ไม่ค่อยโอเคด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ควรจะเล่นเป็นพวกแบบธาตุไฟธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุพวกลมอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยก็ควรจะเลือกตัวที่มันตีได้ไกลๆหน่อยก็ดีนะครับผมเพราะว่าบอสนี่เนี่ยมันสามารถบินได้แล้วมันก็บินหนีเราไปเรื่อยๆเลยนะครับผมทำให้เราเนี่ยตียากหน่อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนกับบอสตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือเราควรจะมีตัวโล่แล้วก็ตัวฮิวในทีมเราสักตัวนะครับผม ต่อมาจะเป็นบอส Golden Wolf Lord นะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยก็จะ drop เป็น Rift Ball r i g i l i a นะครับผมที่เราจะใช้ในการอัพอิโตะกับยุนจินนะครับผมวิธีการตีบอสตัวนี้นะครับผมก็คือเราเนี่ยจะต้องมีตัวที่ทำ damage ธาตุหินได้เนี่ยเอาไว้ในทีมเราด้วยนะครับผมก็คือการตีปกติของบอสนี้นะครับผมเราเนี่ยสามารถเอาชาติอะไรก็เข้าไปตีมันก็ได้นะครับผมแต่ว่าพอมันจะมีอยู่จุดๆนึงเนี่ยที่มันเนี่ยนะครับผมจะเสกเป็นหัวหมาป่ามาเพื่อที่มันจะใช้ในการตีนะครับผมแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีหัวหมาป่าอยู่รอบๆบอสนะครับผมและบอสเนี่ยมันก็จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งพอถึงตอนนี้เนี่ยเราจะตีบอสไม่ได้แล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องเอาธาตุหินนะครับผมมาตีใส่หัวหมาป่าและหัวหมาป่าเนี่ยมันจะยิงทำลายเกราะให้เรานะครับผมหรือว่าเราเนี่ยสามารถใช้วิธีที่ล่อให้บอสเนี่ยนะครับผมมายิงหัวหมาป่าแทนเราก็ได้นะครับผม แล้วพอยิงหัวหมาป่าหมดแล้ว3หัวเนี่ยนะครับผมตัวบอสเนี่ยมันก็จะล้มลงแล้วก็สามารถตีบอสได้ตามปกติเลยนะครับผม บอสตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นบอส Coral Defender นะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยก็จะ drop เป็น Dragon Hair Force Fin ที่จะใช้ในการอัพเฉินเหอกับยาเอมิโกะนะครับผมบอสตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงชั้นใต้ดินของเกาะเอ็นกาโนมิยะนะครับผมซึ่งก่อนที่จะตีบอสนี้ได้เนี่ยนะครับผมเราเนี่ยจะต้องทำ quest หลักของเกาะเอ็นกาโนมิยะที่จะพาเรามาเจอบอสนี้ก่อนนะครับผมบอสตัวนี้นะครับผมจะมีอยู่2ตัวนะครับผมก็คือจะเป็นตัวที่เป็นธาตุน้ำแข็งกับตัวที่เป็นธาตุไฟฟ้านะครับผมหลอดเลือดฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นหลอดเลือดของตัวที่เป็นธาตุน้ำแข็งส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นหลอดเลือดของตัวธาตุไฟฟ้านะครับผม เรามาพูดถึงตัวธาตุน้ำแข็งกันก่อนนะครับผมก็คือตัวธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะมีความสามารถในการเอาหางจุ่มพื้นแล้วก็ทำ damage รอบๆตัวมันได้นะครับผมส่วนตัวธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็จะสามารถพุ่งไปก่อกำแพงแล้วก็ยิงใส่เราได้นะครับผมซึ่งทั้งสองตัวก็ยิงใส่เราได้เหมือนกันนะครับผมก็คือถ้าเราโดนยิงเนี่ยแต้ม ulti ที่เราเก็บเอาไว้จะหายหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องไปรอ cooldown ใหม่ด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนตีง่ายกว่าก็ต้องบอกเลยว่าตัวธาตุไฟฟ้าตีง่ายกว่านะครับผมด้วยความที่หลังจากเราทำลายกำแพงที่มันไปเกาะอยู่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะล้มลงมานอนนะครับผมทำให้เราเนี่ยตีธาตุไฟฟ้าได้ง่ายนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทั้งสองตัวนี้นะครับผมถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายไปเนี่ยนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ตายไปเนี่ยมันก็จะไปว่ายน้ำรอบๆเราแล้วก็ช่วยตัวที่ยังมีชีวิตอยู่โจมตีเราได้นะครับผมก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมจะดูจนถึงจุดนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะดูอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวกลับมาทำให้นะครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย